Hello everyone สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ เรามาดูเนื้อหาใน บทที่ 19 นะครับ ในส่วนแบบฝึกหัดนะครับ เราจะเริ่มจาก ข้อที่ 19.3 นะครับ Complete the sentences นะครับ เติมคำในประโยคเหล่านี้นะครับ Use for or ago with these word นะครับ ก็คือ ใช้คำที่กำหนดให้พร้อมด้วย for กับ ago นะครับคำที่กำหนดให้นี่ก็จะเป็นพวก คำที่ระบุเวลาหรือช่วงของเวลานะครับ สองข้อแรกเนี่ยทำให้แล้วนะครับ ข้อหนึ่งก็คือ Helen นะครับ arrived in Ireland 3 days ago นะครับ เฮเลนมาถึงไอร์แลนด์เมื่อ3วันที่แล้ว หรือนะครับ Helen has been in Ireland นะครับ คืออยู่ในไอร์แลนด์ for 3 days นะครับ เป็นเวลา 3 วัน นี่ก็ มันก็มีความหมายคล้ายๆกัน เดี๋ยวเราค่อยดูนะครับ ข้อ 3 นะ Lean นะครับ and Mark Lean และ Mark นะครับ have been married Lean และ Mark แต่งงานกันมาแล้วนะครับ20 years อันนี้ไม่ได้แต่งงานเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ แต่งงานเป็นบอกช่วงเวลาก็คือ for 20 years นะครับ ใช้ for ข้อ 4 นะครับ Lean เหมือนกันนะครับ Lean and Mark เขาพยายามเอาเนื้อหาที่มันคล้ายๆกันนะครับ got married Lean และ Mark แต่งงานกันนะครับ โอเคเรามาดูตรงนี้ให้ละเอียดนะครับ has been married คือ แต่งงานหรือมีความเป็นสามีภรรยากันต่อเนื่องมาเป็น เวลา 20 ปีนะครับ ส่วนไอ้คำว่า got married เนี่ยหมายถึงเข้าพิธีแต่งงาน จัดพิธีแต่งงานเนี่ย 20 ปีเหมือนกันก็คือ ไอ้การจัดพิธีแต่งงานเนี่ยมันจัดเสร็จแล้วมันจบเสร็จเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะครับ ก็คือ20 years ago ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เลือกดูนะครับ อะไรใช้ go อะไรใช้ for ข้อ 5 นะครับ Lean ข้อ 5 นะ Dan arrive นะครับ แดนมาถึงจุดที่เขามาถึงเนี่ย an hour คือเขาบอกว่า1เวลา an hour ก็คือมาถึงเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับ การมาถึงมันเกิดขึ้นในจุดหนึ่งปุ๊บ ก็เป็น an hour ago นะครับ ข้อ 6 นะครับ I bought ฉันซื้อ these shoe รองเท้า คู่นี้นะครับ I bought this shoe นะครับ a few day คือถ้าใช้กับ past simple เนี่ย ใช้ ago เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้ใช้ถ้าเป็นพวก present con present perfect con เนี่ยค่อยใช้ อะไรนะใช้ for อาจจะคิดแบบนั้นก็ได้ I bought this shoe นะครับ ฉันซื้อรองเท้าเหล่านี้ a few day ago นะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา 7 นะครับ Sylvia has been นะครับ learning English Sylvia ได้เรียนภาษาอังกฤษนะครับเรียนอย่างต่อเนื่องมาด้วยนะครับ 6 months ก็คือ 6 เดือนนะครับ เรียนต่อกันก็ต้องใช้ for ใช่ไหม เพราะนี้มันเป็นpresent perfect con ด้วย ข้อ 8 นะครับ Have you known คุณรู้จัก Lisa have you known Lisa คุณรู้จัก Lisa เป็นเวลานานแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็คือ known for a long time. Have you known Lisa for a long time? คุณรู้จักลิซ่ามานานแล้วใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็จบข้อนี้นะครับ ถัดมามาดู 19.4 19.4 เขาให้ทำ complete the sentences เติมคำในประโยคเหล่านี้นะครับ with for or since โดยใช้ คำว่า for หรือ since นะครับ ประโยคอันแรกทำให้เราแล้วนะครับ อันแรกเนี่ย Helen is in Ireland นะครับ เธออยู่เฮเลนอยู่ในไอร์แลนด์นะครับ She has arrived there 3 days ago เธอมาถึงที่นั่นนะครับ 3 วันที่แล้ว เราก็ ใช้นะครับ คือเธออยู่ที่นั่นเป็นเวลา 3 วันนะครับ Helen has been in Ireland for 3 days นะครับ โอเคครับข้อ 2 มาดูนะครับ Jack is here นะครับ แจ็คอยู่ที่นี่ ตอนนี้อยู่ที่นี่เนาะ He arrived on Tuesday He arrived here นั่นแหละก็คือเขามาถึงที่นี่ตอน Tuesday นะครับ เราจะบอกถึงการอยู่ของเขาว่าอยู่มานานเท่าไหร่หรือทำอะไรมานานเท่าไหร่ก็คือ Jack has is here กลายเป็น been here นะครับแปลว่าอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในรูปของ present perfect Jack has been here for เขามาถึง an hour ago ใช่ไหม for an hour ago นะเป็นเวลาชั่วโมง for an hour ไม่ต้องมี ago แล้วใช่ไหมเพราะเขาอยู่ เป็นเวลา1ชั่วโมงนะ ago ก็ไม่ต้องใช้ ข้อ 3 นะครับ It's raining ฝนกำลังตกนะครับ It started an hour ago ฝนมันเริ่มเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว ดังนั้นเราจะตอบว่าฝนมันตกต่อเนื่องมา1ชั่วโมงใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า it has been นะครับ raining for an hour ago ไม่ต้องมีนะครับ ตัดไป 4 นะครับ I know Sue ฉันรู้จัก Sue นะครับปัจจุบัน I first met her in 2008 ฉันเจอเธอตั้งแต่ ฉันเจอเธอในปี 2008 ดังนั้น เราจะพูดว่าฉันรู้จักเธอตั้งแต่ปี 2008 นะครับ I have known Sue since นะครับ since ตั้งแต่นะครับ 2008 นะครับ ถัดมาข้อ 5 นะครับ Claire and Matt are married นะครับ Claire แล้วก็ Matt นะครับแต่งงานกันนะครับ They got married 6 months ago อันนี้ก็ got married ก็คือทำพิธีแต่งงานนะครับเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว เราก็จะพูดว่า Claire and Matt แต่งงานมาแล้ว 6 เดือนนะครับ แต่งงานมาแล้ว เราก็ใช้ Claire and Matt have been married นะครับ for 6 months Claire and Matt แต่งงานมาแล้ว 6 เดือน ข้อ 6 นะครับ Laura is studying medicine at the university ตอนนี้ Laura เรียน study medicine เรียนเป็นเภสัชนะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยนะครับ She started 3 years ago นะเธอเริ่มเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เราก็จะพูดว่าเธอเรียน medicine นะเธอเรียนเภสัชศาสตร์เนี่ยมาได้ 3 ปีแล้วนะครับ Laura has been studying medicine นะครับ in university for 3 years นะครับ ต่อไปข้อ 7 นะครับ David plays piano David เป็นคนที่เล่นเปียโนหรือเล่นเปียโนเป็นนะครับ He started when he was 7 years old เขาเริ่มนะครับตั้งแต่เขาอายุ7ขวบนะครับ ดังนั้นเราก็จะเขียนว่า เดวิดเล่นเปียโนตั้งแต่เขาอายุ 7 ขวบนะครับ ถ้าเราจะพูดว่าเราอาจจะใช้ has played ก็ได้นะครับ หรือ has playing ก็ได้ ถ้าอยาก เราใช้คำว่า has played ก็ได้ has played คือ ถ้าอยากโชว์ว่าเขาเล่นอย่างต่อเนื่องก็คืออาจจะใช้คำว่า has been playing นะครับ ก็ได้เหมือนกันแต่ผมเอาแค่นี้แล้วกัน David has played the piano since นะครับ ตั้งแต่ he was 7 year old นะครับ ตั้งแต่เขาอายุได้ 7 ขวบนะครับ ข้อ 19.5 นะครับ อันนี้ก็คือ write sentence about yourself นะครับ เขียนประโยคกับคุณนะครับ Begin the sentence with นะครับ I have lived โอเค ให้เอาคำต่อไปนี้ไปใช้ใน ส่วนต้นของประโยคนะครับ อันแรกทำให้แล้วนะครับ I have lived in this town for 3 years นะผมอาศัยอยู่ใน เมืองนี้เป็นเวลา 3 ปีแล้ว 2 นะครับ I have been นะครับ I have been อาจจะแปลว่าฉันเคยไปก็ได้ I have been to Singapore once นะครับ 1 ครั้ง ไปสิงคโปร์ 1 ครั้ง I have been to ถัดมานะครับ 3 นะครับ I have been learning เรียนอะไรอย่างต่อเนื่องก็เรียนภาษาอังกฤษนั่นแหละ I have been learning English since I was young ก็แล้วกันนะครับตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับ ผมเรียนอังกฤษตั้งแต่ผมยังเด็ก ข้อ 4 นะครับ I have known ฉันรู้จัก Lisa ผมรู้จักลิซ่าเนาะดารานะ for many years รู้จักมาหลายปีแล้วนะครับ 5 นะครับ I have had my car มีรถสัก10ปีแล้ว I have had my car for 10 year นะซื้อรถมาได้ 10 ปีละครับ อันนี้ก็เสร็จไปนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็มาดูบทที่ 20 นะครับสำหรับวันนี้ thank you, goodbye.